สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะ ไปเพื่อนบ้านของเซียนปกรณ์นะคะ อ่ะ มาแล้วเด้อ ผู้ใดที่รอแนวทางนะคะ วันนี้ เมื่อวานนี้เป็นวันพระ เซียนก็มีมาฝากด้วยเลขธูปนะคะ อ่ะ ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ คลิปใหม่แนวทางของวันนี้ไปเบิ่งของเก่าก่อนนะคะ เลขออก 22 55 09 สามตัว 509 สองตัว 55 ล่างนะคะ เซียนให้ 0 029 เลขเนาะค่ะ เข้าทั้ง 0 ทั้ง 9 เนาะค่ะ มาด้วยกัน 09 เนาะค่ะ เต็มๆ เนาะ เข้า 09 ส่วนหลักสองนะคะ ไปอุบลเนาะ เปิ้น 22 วันไหว้ครูเซียนวันที่ 30 เมษายน 2569 นะคะ ผู้ใดอยากร่วมด้วยช่วยเซียนก็บอกได้นะคะ ค่าบายศรีแล้วก็ค่าผลไม้เนาะค่ะ คนละ 5 ละ 10 ร่วมด้วยช่วยเซียนด้วยเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เซียนก็เกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะ รถชน นั่งรถเข็นมาหลายปีแล้วนะคะ นั่งรถเข็นนี่ประมาณ 7 ปีมาแล้วเนาะ อ่ะ ใผอยากร่วมซอยเซียนก็ร่วมได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ เลขหน่อยหาง เลขธูปเซียนก็เข้าดีๆ นะคะ เลขธูปงวดที่แล้วเข้า 07 เนาะค่ะ 08 ไปอุบลด้วยเนาะ แตกสามตัวกันหลายรอบเนาะค่ะ เอ้า มาบัดนี้ มาตามต่อเลยเนาะค่ะ 17 เนาะค่ะ ชุดเด่นนะคะ เด่นบนล่างนะคะ เด่นบนล่างของเซียนนะคะ เด่นบนล่าง มี6 7 8นะคะ มี6มี7นะคะ แล้วก็มี8ด้วยเนาะ นี่ค่ะ จับ2ตัว69นะคะ64นะคะ และ77และ48นี่ค่ะ69 64 77 48นะคะ เลขธูปจุดวันพระนะคะเลขธูป เลขธูป จุดวันพระ นี่ค่ะ เลขไม่ต้องกลับหัวเลยกลับมาด้วยเพิ่นกลับมาให้แล้วนะคะ ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ66หรือ99นะคะ61 91ตัดเล่นด้วยเด้อคุณพ่อแม่ เลขธูปนี้ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเพิ่นว่านะ เลขธูปไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เลขธูปที่จุดวันพระเมื่อวานเนาะค่ะ ผู้ใดเห็นเป็นเลขหยังเนาะค่ะ ดูเป็นมีเลขอะไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันนั่นแม่เนาะค่ะ เลข 6 เลข 9 เลข 1 เนาะค่ะ ชัดเจน 6 ก็มี 9 ก็มี บ่ต้องกลับหัวละ <laughs> หรือจะ 6699 เนาะค่ะ ถ้าเลขเบิ้ลเนาะ ไปไทยไปลาวได้ เซียนว่าจั่งซั้น ค่ะ ส่วนเลขไอ้ที่เซียนเขียนมาให้นี่ก็คือนี่นะคะ เด่นนะคะ เด่น 6 7 8 มี 69 64 แล้วก็ 77 48 นะคะ ไปลาววันนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะ ไผกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้โชคดี แตกสามตัวสองตัวไปลาวมื้อแลงเนาะค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ถูกทุกๆ รางวัลที่มี เลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัวในลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยเนาะค่ะ วันไหว้ครูของเซียนคือวันที่ 30 เมษายน 2569 เนาะค่ะ ใครอยากร่วมด้วย ช่วยค่าผลไม้ค่าบายศรีก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาบัญชีให้คุณพ่อคุณแม่เด้อ ซอยเซียนนำแน่เนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอา ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกคนทุกท่าน ใช้วิจารณญาณตัวเองด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ